ผมไม่เคยเชื่อเรื่องโทรศัพท์คนตาย จนกระทั่งเจอกับตัวเอง เรื่องมันเริ่มจากคืนนั้น ผมได้รับโทรศัพท์เบอร์แปลก กดรับไป เสียงปลายสาย เงียบ เงียบสนิท ผมเลยจะวางสาย แต่ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยด้วย ผมขนลุกซู่ ถามไปว่า ใครน่ะ ปลายสายตอบกลับมาด้วยเสียงแหบแห้ง ผมอยู่ที่นี่มานานแล้ว ทุกคืนผมจะได้รับโทรศัพท์จากเบอร์เดิม เสียงนั้นเล่าเรื่องราวความเจ็บปวด การถูกทรมาน และการตายอย่างทรมาน ผมพยายามสืบหาที่มาของเบอร์ จนรู้ว่ามันเป็นของชายคนหนึ่งที่หายตัวไปเมื่อ 10 ปีก่อน บริเวณบ้านร้างใกล้บ้านผม ผมตัดสินใจไปที่บ้านร้างหลังนั้น ในห้องใต้ดิน ผมเจอโทรศัพท์รุ่นเก่าวางอยู่ข้างกองกระดูก ผมรีบวิ่งออกมา ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยได้รับโทรศัพท์จากเบอร์นั้นอีกเลย แต่ผมรู้ เขายังคงอยู่ที่นั่น รอคอยใครสักคนที่จะรับฟังเรื่องราวของเขา บางทีโทรศัพท์คนตายอาจมีจริง แต่เราต้องกล้าพอที่จะรับสาย